พร้อมนะ พี่วัดค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
นะ
มาต้อนรับสาวๆเป็นยังไงบ้าง
ก็บรรยากาศผมว่าอบอุ่นมากเกินนะฮะก็ตอนนี้ เครื่องมาถึงตอน 3:30 คนก็เยอะตั้งแต่ บ่ายโมงครึ่ง แล้วก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนด้วยนะครับรวมถึงแฟนคลับของนีนี่ซึ่งเป็นแฟนคลับพม่าแต่วันนี้พยายามบอกว่าให้มาอย่าเยอะ ก็ยังคงเยอะอยู่ก็ขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะครับ แล้วก็ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยแต่เรา ได้ขออนุญาตการท่าอากาศยานเรียบร้อยนะครับอย่างเป็นทางการครับ
พี่วัดค่ะกิจกรรมของสาวๆหลังจากนี้จะมีอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ ตอนนี้ก็อย่างวันที่ 6 วันจันทร์นี้ จะมีการเลี้ยงรับรองอย่างเป็นทางการนะครับกับสถานทูตเปรูประจำประเทศไทย นะครับแล้วก็น้องๆทุกคน วันที่ 7 เดินทางไปภูเก็ต นะครับร่วมกิจกรรมแล้วก็ อยู่จนถึงวันที่ 11 หลังจากนั้นก็มีกิจกรรมอีก 2-3 จังหวัดแล้วก็จะเดินทางกลับไปเวียดนามวันที่ 22 แล้วก็จะเดินทางไปบาหลีวันที่ 29 แล้วก็มีคิวในต่างจังหวัดอีกแล้วกำลังจะต้องกลับไปกัมพูชานะครับแล้วก็น้องๆทุกคนจะกลับประเทศตัวเองประมาณหลังวันที่ 20 ก็จะเดินทางกลับประเทศของแต่ละประเทศส่วนนี้นี่เราจะเป็น homecoming 10 คนจะไป 10 คนจะไป พม่าในวันที่ 7 8 9 10 7 to 10 we have homecoming for Myanmar first so our top 10 will going together to Myanmar to celebrate first runner up and then after that I will go with her to Peru before Christmas. Yes.
รู้สึกยังไงบ้างคะกับการต้อนรับ
How you feeling? The warm welcome from Thai, from fan.
Oh, no, I can't believe it. I was not prepared for this moment. That quantity of people, you're so lovely. I'm so grateful with all of you. I really can explain how I'm feeling right now, but it's amazing. This dream is just starting. I'm now here in Bangkok in my new house for at least 1 year. So let's enjoy with all the top 10 girls.
ครับผมก็ไม่ต้องแปลนะฮะก็มันเป็นการต้อนรับที่มหัศจรรย์และเป็นบ้านหลังที่2ที่เขาต้องอยู่อีก1ปีนะครับ ก็ไม่น่าจะเชื่อว่าจะมาต้อนรับกันขนาดนี้นะครับ ก็เขาก็ขอบคุณครับ
สำหรับนีนี่ล่ะคะวันนี้แฟนคลับมารับเยอะมาก
นี่นี่ how you feeling? A lot of Myanmar fans around here.
I didn't know that they're gonna come like this a lot, and I really have to walk from this to this. It was a lot of people, and I wanted to cry, but I don't want to cry because they came here for me, and I don't want to cry. And
โอเค
I think we will see it again. And thank you so much. And thank you so much, Myanmar people. They are from the Myanmar living in here, and they have a lot of jobs, but they still come for me. And I'm already proud of my people and everything.
โอเคสำหรับนี่นี่นะครับ แน่นอนอยู่แล้วเขาก็ตื่นเต้นแล้วก็แฟนคลับพม่าที่นี่เยอะ คนพม่าในประเทศไทยมีทั้งหมด เท่าที่ขึ้นทะเบียนประมาณ 700,000 คน ผมว่าก็เป็น community ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็เราคงจะฝันเห็นวันที่ 7 ธันวาคม นีนี่จะ homecoming นะครับ คิดว่าคงจะเต็มทั้งพื้นที่ตั้งแต่สนามบินจนถึง downtown นะเราจะอยากเห็นปรากฏการณ์แบบนั้น So we thinking about your homecoming on 7 December should be a lot of crowded people.
I think a lot of people will come.
Do you like to invite them going with us?
Yes.
โอเค เดี๋ยวผมจะชงเชิญสื่อให้นะครับ ไปพม่ากัน
Yeah. Come here. Mommy. မင်္ဂလာပါမမေ။
A lot of fans.
A lot of friends, a lot of friends.
มีอะไรจะถามเพิ่มเติม
ครับสำหรับน้องๆอะไรอย่างเงี้ยการต้อนรับอะไรอย่างเงี้ยครับ งานที่บอสวางไว้ให้น้องๆแต่ละวันเงี้ยจะได้ร่วมงานกับใครอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ตอนนี้รับงานจ้างเป็นหลัก พูดตรงๆนะครับ ถ้าไป 10 คนก็ 500,000 ต่อ 1 อีเวนต์ ตอนนี้ก็มีอีเวนต์กับทุกวันนะฮะวันที่ 6 ก็มีแล้ว วันที่ 5 ก็มีนะครับ พูดง่ายๆว่ามิสแกรนด์ของเราต้องการทำให้เห็นว่า เราไม่ได้ประกวดนางงามเพื่อมาโชว์ว่ามันสวยแล้วยังไง แต่ของเราเป็นนางงามสายพาณิชย์ นางงามทำธุรกิจ เพราะฉะนั้นเราพยายามจะผลักดันขายพรีเซนเตอร์ ตอนนี้มีคนติดต่อมาเยอะมาก แล้วน้องๆจะเข้าโหมดการเป็นพรีเซนเตอร์ขายของไลฟ์โชว์ตัว ซึ่งตอนนี้คิวเนี่ยจนถึงวันที่ 16 ธันวาเนี่ยเต็มทุกวัน ซึ่งเราไม่รู้จะทำยังไง เพราะตัวเราก็จะไม่อยู่ เราก็จำเป็นที่จะต้องตัดใจส่งน้องกลับ ถ้าอยู่เนี่ยผมจะต้องไปสหรัฐอเมริกาประมาณ 20 วัน แล้วก็ทีมงานเขาขอเบรกนะครับ เพราะฉะนั้นน้องๆกลับไปก่อน แล้วเดี๋ยวจะกลับมาใหม่ครับ
แล้วมี
อะไรนะ
ฉลองแฟนมีแบบฉลองมงให้กับแฟนๆ
<coughs> กำลังมีครับกำลังวางแผนเลือกวันที่เหมาะที่สุด เพราะตอนนี้งานมันชนกันค่อนข้างเยอะ บางทีคนนี้ก็จะเป็นงานเดี่ยวนะฮะแต่ส่วนมากจะไปเป็นงานกรุ๊ปครับ
Of course, we didn't stop working until the first day of competition. Since we arrived here, well, to Asia, to Vietnam exactly, we didn't stop working, so I'm ready. It is 1 year here in Bangkok. I know that you are very hardworking people, and then I still continue working with you one more year. I have 2 years with MGI. So I'm so excited.
And you both have a many projects and for the business, for the event, and
Yes.
more than you ready.
This is really what I love. This is what I'm working for. So it's very important to enjoy and love what you do. So I'm so happy, I'm so grateful. And let's go.
โอเคนะ
มาเลย
เชียร์ เชียร์ เชียร์
มันก็ถ่ายไม่ได้อยู่ดี